อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังต่อไปนี้ ไอ วี Set T-way ตามด้วย Extension เข็มเจลโก้ซึ่งเลือกตามขนาดหลอดเลือดของคนไข้ แอลกอฮอล์ cotton ball Tegaderm Tourniquet Transport และที่สำคัญคือสติกเกอร์สีรุ้งนะคะ จะมีวันครบเปลี่ยนทุกๆ เก้าสิบหก ชั่วโมงหรือทุก สี่ วัน เช่น วันนี้วันพฤหัสจะครบเปลี่ยนอีกทีนึงคือวันจันทร์สีเหลืองค่ะ ขั้นตอนการเตรียมน้ำเกลือมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เขียนแบบฟอร์มกำกับที่ป้ายน้ำเกลือให้เรียบร้อย ได้แก่ห้องของคนไข้ ชื่อนามสกุล ชนิดและปริมาณของสารน้ำ ขวดที่เท่าไหร่ อัตราการหยดต่อนาที วันที่เริ่มให้ และเวลาเริ่ม ต้องหมดเวลาที่เท่าไหร่ ชื่อผู้เตรียมและชื่อผู้ให้ค่ะ ค่ะ เราต้องเช็ดแอลกอฮอล์ที่จุกน้ำเกลือก่อนที่จะแทงนะคะ ทิ้งแอลกอฮอล์ไว้ระยะเวลา สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วก็แคมสาย แล้วต่อด้วย extension นะคะ ต่อด้วย T-way และตามด้วย extension เราค่อยๆบีบกระป๋อง ประมาณครึ่งกระป๋องค่ะ แล้วไล่น้ำเกลือนะคะ ขออนุญาตค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวปีนุชเกศสูงเนินนะคะ เป็นพยาบาลประจำหอผู้ป่วยพิเศษในวันนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายให้ดูแลคุณกัญญาค่ะ ขออนุญาตทวนสอบชื่อนามสกุลของคุณกัญญานะคะ ไม่ทราบคุณกัญญานามสกุลอะไรคะ
แสงสารวัตรค่ะ
ขอทวนสอบวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ
ค่ะ เนื่องจากเมื่อเช้านี้คุณหมอมาตรวจเยี่ยมอาการของคุณกัญญานะคะ พบว่าคุณกัญญามีอาการท้องเสียอยู่นะคะ แผนการรักษาของแพทย์จึงจะให้น้ำเกลือเพิ่มเติมทางหลอดเลือดดำค่ะ ซึ่งพยาบาลจะใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีค่ะ ไม่ทราบคุณกัญญาสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
ค่ะ ค่ะ วิธีที่สองนะคะ กรณีคนไข้พูดไม่ได้หรือหมดสตินะคะ มีวิธีทวนสอบแบบ passive method นะคะ คือการทวนสอบที่ป้ายข้อมือของคนไข้นะคะ ทวนสอบชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดค่ะ ขออนุญาตนะคะ ชื่อคุณกัญญานามสกุลสมใจนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าสามหก ถูกต้องค่ะ ก่อนที่จะมีการเตรียมอุปกรณ์และแทงน้ำเกลือ เราจะต้องมีการล้างมือแบบ Hygienic Hand Washing ครบ หก ขั้นตอนได้อย่างถูกต้อง และใช้ระยะเวลา สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีค่ะ
ขั้นตอนการแทงเข็ม พยาบาลเลือกตำแหน่งที่จะแทงเข็ม ขนาดหลอดเลือดและตำแหน่งที่แทงควรเป็นแขนส่วนล่าง ไล่จากหลอดเลือดส่วนปลาย พยาบาลรัดทูนิเก้เหนือบริเวณที่เลือกไว้ สี่ถึงหก นิ้ว ไม่ควรรัดแน่นหรือนานจนเกินไป จากนั้นเช็ดทำความสะอาดผิวหนังด้วยแอลกอฮอล์ชีท โดยเช็ดบริเวณที่จะแทงเข็มวนออกด้านนอก เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองถึงสาม นิ้ว ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ วินาที ให้ผู้ป่วยช่วยกำมือจัดท่าในตำแหน่งที่จะเจาะให้นิ่ง ตรึงผิวให้ตึงก่อนการแทงเข็ม โดยเบนความสนใจผู้ป่วยก่อนแทงเข็ม พยาบาลแทงเข็มเข้าหลอดเลือด โดยตั้งเข็มทำมุมประมาณ สิบห้าถึงสี่สิบห้า องศากับผิวหนัง เมื่อแทงผ่านผิวหนังแล้วจึงเอนเข็มอยู่ในแนวขนานกับหลอดเลือด ก่อนเลื่อนเข็มผ่านผนังหลอดเลือดเข้าไปจนมิดปลอกเข็มพลาสติก ขณะเลื่อนเข็มสังเกตดูว่ามีเลือดไหลเข้าช้าๆมาในเข็มหรือไม่ เทคนิค one hand technique two hand technique การถอย stylet floating technique และไม่ควรใส่ stylet เข้าไปใหม่ หากแทงเข็มหนึ่งครั้งแล้วไม่ได้ให้หยุดและขอความช่วยเหลือจากทีมโดยใช้เข็มใหม่ เมื่อพบว่ามีเลือดไหลเข้ามาในเข็มแล้ว ดึงเข็มที่เป็นแกนนำออก ปล่อยเฉพาะท่อที่เป็นปลอกพลาสติกคาอยู่ในหลอดเลือด ขณะดึงต้องยึดหัวต่อของเข็มไว้ให้มั่นคง คลายสายยางรัดแขนออก ต่อสายน้ำเกลือที่เตรียมไว้กับหัวเข็ม หากต้องการเลือดไปตรวจ ต้องดูดเลือดออกมาให้พอที่จะตรวจก่อน และคลายสายยางรัด พร้อมกับให้ผู้ป่วยคลายมือที่กำก่อนต่อสายน้ำเกลือ เมื่อแทงเข็มเรียบร้อยแล้ว ให้ตรึงเข็มอยู่กับที่ ไม่ให้เลื่อนเข้าออก ใช้แผ่นโปร่งใสปราศจากเชื้อ เทคเดิม ปิด กรณีผู้ป่วยเด็ก ให้ใช้ไม้รองวางบริเวณแขนที่แทงเข็ม และเมื่อแทงเข็มเรียบร้อย ให้พยาบาลติดสายชุดสารน้ำ ให้ติดเป็นรูปตัวยู จากนั้นติดสติกเกอร์ ไอ วี สีรุ้ง โดยระบุวันที่แทงเข็ม วันที่เปลี่ยน ชื่อผู้แทงเข็ม และติดลงบนแผ่นโปร่งใสปราศจากเชื้อหรือเทคเดิม ด้านที่มองเห็นได้ชัด ไม่ปิดตำแหน่งที่แทงเข็ม กรณีผู้ป่วยเด็กให้ติดลงบนคอนฟอร์ม
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ทราบคุณกัญญามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะงั้นพยาบาลจะขออนุญาตอธิบายรายละเอียดในการดูแลนะคะค่ะเมื่อคุณกัญญาจะไปเข้าห้องน้ำนะคะสามารถถอดสายชาร์จแบตที่อยู่หลังเครื่องและลากเสาไปเข้าห้องน้ำได้เลยทันทันทีนะคะแล้วเมื่อคุณกัญญารู้สึกปวดบวมแดงบริเวณที่ให้ที่แทงเข็มหรือให้สารน้ำค่ะสามารถกดออดแจ้งพยาบาลได้ทันทีเลยนะคะค่ะ ไม่ทราบคุณกัญญามีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดูแลไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะงั้นพยาบาลขอบคุณนะคะที่ให้ความร่วมมือในการให้สารน้ำในครั้งนี้ค่ะ